ตั้งใจว่าสิแกล้งพวกเพิ่นสองคนเนาะอ๋อ หนึ่งสองสาม
แซ่บ
เออ
บ่ได้กินแซ่บเลย
อืมยั่วๆจ้าว่าเบิ่งยั่วๆจ้า
ยั่วยั่วๆจ้า
อืมขายพายพอ อืม แสบคักปันยังนี่ จะเผากิน นี่เนาะทุกคนเนาะ อืม อายอีมก็คือน้องอีมแม่นบ่ เสียงบ่ได้กินน้ำลายของยายเลย
ลุยลุยแต่เจ้าลุยเจอดัง
มื้อนี้สิขอกินเบิดๆผู้เดียวเลย สบายดีเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะอายุนกับน้องๆสิพาทุกคนมากินนี่เนาะตำหอยคางเนาะกับอ่ามะกล้วยทะนีเนาะตำมะกล้วยทะนีแบบตำเมียงเลยนะเฮาใส่หัวสีไข่นำเนาะตำเมียงกินกับหอยคางอยู่กลางทงไร่ทงนาเนาะอันนี้ก็เป็นนาอายุนเองเนาะอันนี้ก็เป็นไร่ตะกาเนาะกับบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นายามแลงเนาะบอกเลยว่า เข้ากันแน่นอนเนาะอ่ามื้อนี้ก็มีนี่เนาะน้องๆมานำ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายซิมก่อน หวาน มันมันหวานบ่ส้มมันบ่คาว อันนั้น มะนาวให้มันหน่อยผู้เจ้า ผู้เจ้าไปเก็บมะขาม
ลุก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 
เก็บเก็บมะขามก็ อายุนตั้งใจนะวันนี้เนาะ ตั้งใจว่าสิแกล้งพวกมันสองคนเนาะ แกล้งแบบว่า อายุนสิ แกล้งเด็กหน่อยสองคนนี่ แกล้งกินมักสมกินมักสมกินหอยคางผู้เดียวเนาะแล้วให้มันนั่งเบิ่งเนาะบ่เปล่าให้มันกินนำบอกว่าจังหน่อยจังกินแล้วอายุนสิกินไปนำโซไปนำจนแบบว่าลืมเอิ้นพวกเพิ่นนะนะ กินจะสิเบิดแล้วจังเอิ้นเนาะ มาเบิ่งปฏิกิริยาพวกเพิ่นสองคนว่าสิเป็นแนวใด ระวังแต้นเด้อมาแล้วมาแล้ว แล่นมาแล้ว มีแต้นบ่ บ่ได้ถึกแต้นต่อเต้ มามาทุกคนมามากินน้ำกันบัดนี้น้องๆเพิ่นเอามะขามมาแล้วมาละมาเอามะขามมาใส่ ใส่เลยนี่มะขามอ่อนๆเนาะอยู่หน้าเนาะโอ้ กับบรรยากาศยามแลงกับหอยคางเนาะ นี่เอ้ามันบ่มีโต๊ะ ถือให้อ้ายก่อนผู้นึงจับให้อ้ายก่อนจะหน่อยจังกินเด้อเดี๋ยวอ้ายบอกจังกินน้ำกันลุยเข้ามา
สูงก็
มามาพี่น้องมาโอ้ยอยู่ให้อยู่หน้าเฮา โอ้ยมือค่อยๆจับให้อ้าย จับถือหิวคนละส่วนก็ได้เออ ยกสูงดีให้มันเห็นเออ อ่ะมาทุกคนมากินน้ำกันเด้อวันนี้ <laughs> แสบแสบแน่นอนกินอยู่นะคำแรกยั่วๆพี่น้องหอยคางของน้องเมย์เนาะกินติดต่อกันสองมือสอดกัดมะขามน้ำมะขามหน่อยอ่อนๆนี่มาอ่ะเด้อเด้อกินกันเด้อหอยคางตั้มเมียงเอามะขามอ่อนอืมเมียงนี่เนาะตั้มใส่กับมะกล้วยทะนีมะกล้วยทะนีมันจะมีความผาดส่วนเมียงส่วนหัวสิงไข่เนี่ยมันจะตัดข้าวเนาะเวลาเขากินกับเวลาเขากินกับหอยหอยคางแบบนี้ลุยๆจะปอกให้อายเนี่ยเวลาเขากินกับหอยคางแบบนี้เนาะมันจะเข้ากันเนาะเพราะหอยคางมันจะมีรสชาติข้าวเนาะมันนี่มะขามมันก็ตัดข้าวกันเพราะมันสมเนาะ น้ำตาน้ำตาแตกเลยอืมอืมโอ้ยกินหอยคางอยู่นะน้ำเย็นๆลุยอยู่จักปีลุย
สิบปี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องได้เหรอ
ปห้า
ป่าบิ๊กเด้
สิบสี่ปี
โอ้มาได้ละ
มสี่
อืมบอกพื้นอายก็บอกค่อยๆแน่อายได้ยินน้ำมามาทุกคนมาเอามาใกล้ๆกล้องละเอามาใกล้ๆย้ำมาย้ำมาอืมอืมแกมาอายดิแกมาหาอายก่อนเออบรรยากาศยามแลงทุกคน <coughs> ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดห้องอืมคักกินแล้วเราสิพาผู้เพิ่นไปเอาน้ำห้วยน้ำพุเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งอยู่บ้านอายุนฝนตกแห้งน้ำพุหลายหลายน้ำห้วยเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปอาบกินกินแบบว่าเผ็ดๆฮ้อนๆสิแล้วไปโดดน้ำห้วยเย็นๆคักปันยังอ่ะแกมาแกมาละลุยเบิ่งนี่
แซ่บ
เราเคยกินบ่หอยข้างละเคยบ่ลุยเคยหรือบ่
เคย
แซ่บบ่
แซ่บ
อ๋อ อืม ใส่มะขามมานะ แซ่บ บอกผมกันดังๆแซ่บบอกบังหนึ่งสองสาม
แซ่บ
เออ
บ่ได้กินแซ่บเลย
เฮ้ย แกะแกะใส่ปากอายนิดนึง เห็นแล้วครับกึบเลย เอาตัวคำใหญ่ๆเด้อเดี๋ยวแกะออกมานะ อืม อืม แซ่บไปเลย
เฮ็ดมันจะตัวดีๆกัน
เขาก็เป็นยังพี่น้อง เด็กหน่อยนี่หูเจ้าความเด็กหน่อยนี่เฮียนเฮียนหม้อเบิดแล้วเนาะ ผู้ใหญ่บอกพังความอายุมักนิสัยเนาะแล้วก็มักเอาไปนำ พังความหูความไอ้นี่เด็กหน่อยพวกนี้ ใส่ยังก็ไว้ใส่ยังก็ไป นี่บอกแก้ห้อยนี่แต่มีแต่แก้ห้อย บ่ได้บอกหยุดก็บ่หยุด หูความอันนี้เนาะมันลุยๆจะได้มึงอยู่กล่องละ ยั่วๆจ้าว่าเบิ่งยั่วๆจ้า
ยั่วยั่วจ้า
นี่เหรอทุกคน เย็นเนาะบรรยากาศยามแลง เอ้า เดี๋ยวเบิดอะไรได้เมียงเลยก็ได้ ผมว่ายัง เบิดก็ตำใหม่เนาะ ยังไงแกะแกะแกะละแกะ ลุยอันน้ำมากินนะ ขายพายพอ ครับครับครับ หอยข้าง ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองกินมึงเด้อ หอยข้างตำกับเหมียงเนาะมันละเข้ากันเป็นยังเนี่ย ของข้าวกับของหวาน แสบคักเป็นยังนี่ จะพากิน นี่เนาะทุกคนเนาะ อืม แซ่บ แซ่บ กินน้ำยกที่สองแล้วเนาะอ่ะแต่ก็ยังบ่ทันอิ่มเนาะยังสิกินอีกเนาะกะว่า ขาดว่าผู้เดียวนี่น่าจะเบิดเนาะ อายอิ่มก็คือน้องอิ่มแม่นบ่ เฮามากินนำกันแบบนี้ฮักแพงกันเนาะอ้ายน้องสามัคคีกันฮักแพงกัน น้องอิ่มคืออ้ายอิ่มอ้ายอิ่มคือน้องอิ่มเนาะบ่ว่ากัน นี่ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวมันกล่องอ่ะ อืม แซ่บอีหลี ลุย จะคำจากไหน ทุกคน ตัวนี้คือซีเมนต์ตัวแม่เนาะขี่บหลายมันได อืม อืม อืมกินบ่เบิด สะถิ่มบ่ <laughs> สะถิ่มใส่ให้หน้าซะบ่ ตื้อๆจับช่วยกันมันเมื่อยจับจับคนละข้างสิเออ อืมถอนหายใจดังเถอะเว้ย อืมเลี้ยง อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บเนาะ แซ่บบ่ อืม <laughs> โอ้ อารมณ์ดีว่ะกินหอยมื้อนี้ ขอโทษลีเด้อทุกคนนะอาจจะ บทในอยู่ในท่าทางที่บ่สุภาพเนาะการกินที่บ่สุภาพก็ขออภัยเนาะกินมุมมามหลาย แต่การคลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะทุกคนเด้อเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะ อืมแซ่บเนาะ
แซ่บ
อิ่มแล้ว แต่ว่ากินลิ้นเนาะอิ่มก็ยาแต่ว่ากินลิ้นให้มันเบิด บ่เบิดบ่เศร้าเมียงนี่กินไปเบิด แนบแนบมึงเมื่อคำเนี่ย แนบเมื่อกี้เนี่ย อืม อืมครับครับ แซ่บเนาะ มันกรอบ แบบว่า หอย มันแช่น้ำกรอบเมื่อคืน อันหามาลุย
ยกที่สามอีกแล้ว
<laughs> ยังบ่อิ่มเลย กินได้เป็นโลสองโลนะรู้สึกว่าแซ่บอ่ะกินไปมวนไปเพลินไปแบบว่า มันเข้ากับบรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นาเด้เนาะ สบาย มีคนถือให้กินอีกมีคนเย็นน้ำให้กินอีกอุ้ย พญายังบ่ พญายังบ่ทอเนาะ อืม กินไปก็แซ่บไปทุกคนเสียงกบเสียงเขียดห้องให้ฟัง แซ่บแซ่บ อืม แซ่บ <laughs> เสียงบ่ได้กินน้ำลายของยาเลย
ลุยลุย จะเล่น เจ้าลุยเจอดังกว่าหมู่จ้ะ
เสียงเกินน้ำลายแล้วเอือง ทุกคนมาบ่เบิดบ่เศร้ามื้อนี้สู้ใต้พี่น้องหอยโลป้ายกินเบิ่งมันสิซ้ำได้บ่เนาะว่านี่กินบ่เบิดสิได้มื้อนี้สิขอกินเบิดๆผู้เดียวเลยอืมอืมอ่ะมื้อนี้มาเฮาสามคนเฮายองน้ำกันมื้อนี้เว้ยอืมอืม
บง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 
อืมเอาเบิ่งเอาเบิ่งกินด้วยกันพี่น้องอืมไอ้อิ่มละอืมอืมแซ่บบ่อืมเอาเป็นว่าคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เนาะเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะขอบใจทุกคนที่ติดตามมาอยู่หลายๆเนาะนะทุกคนบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายแซ่บบ่
แซ่บ
บ๊ายบายทุกคนตามนี้เด้อ